สวัสดีค่ะนะคะ คุณครูแมวเหมียวค่ะ วันนี้จะมาทักทายแบบเป็นทางการนะคะ ก็แต่งเป็นคนชอบแต่งตัวด้วยผ้าไทยตั้งแต่เด็ก ๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้เห็นหลายๆคนว่าชอบแต่งผ้าไทย วันนี้ใส่ผ้าครามเมืองสกลนคร ตัดชุดให้โดยช่างยานะคะ แล้วก็มีเข็มขัดเพิ่มปกติจะใส่ปล่อยนะคะ มีตกแต่งดอกไม้สวยงามสร้อยเส้นนี้ทำจากลูกปัดนะคะกะลาแล้วก็ เชือกจากอ่า เส้นฝ้ายของ ย้อมผ้าคราม อันนี้ทำเองนะคะ เล็กๆ ง่ายๆเผื่อใครอยากจะไปทำพร้อมด้วยย่ามเล็กๆนะคะ ที่ที่อันนี้ตัดตัด ด้วยตัวเองนะคะ ใส่ยอยจากผ้าเป็นผ้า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 พันคอนะคะ เป็นฝ้ายสีกระตุยสีนี้เลยนะคะ ปักด้วย ลายดอกไม้เล็กๆนะคะ อันนี้ก็ปักเองทำเองทั้งชุดแล้วก็มีรอยปักสวยๆเผื่อใครอยากทำนะคะ เย็บขอบเย็บริม สะพายเล็กๆไปโรงเรียน แต่งตัวสวยขนาดไหน ก็ต้องไปกับย่ามที่ทำเองเกือบทุกๆใบนะคะ ถ่ายรูปสวยๆทุกวันนะคะ ใครชื่นชมชื่นชอบก็ติดตามต่อๆไปนะคะ จะได้เห็นชุดสวยๆนะคะ ของคุณครู <laughs> ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ